มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านริมทะเล บรรยากาศดีมากของนักร้องชื่อดัง ขวัญใจชาวไทย และเพิ่งจะเป็นคุณพ่อป้ายแดง อย่างคุณตูนอาทิตย์วรา หรือคุณตูนบอดี้สแลมนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา นับว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีของคู่รักคนบันเทิง อย่างคุณตูนบอดี้สแลม และคุณก้อยรัชวิน เมื่อเพจ Facebook รัชวินแฟมิลี่ แฟนเพจของคุณก้อย ได้โพสต์ข้อความว่า น้องทะเล ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแอดมินยังได้คอมเมนต์ต่อว่า ยินดีต้อนรับ แฮชแท็ก น้องทะเล สู่โลกค่ะซึ่งก็ทำให้เหล่าแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์และแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวยบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติของคุณพ่อป้ายแดงกัน จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของคุณตูนอยู่ที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่แฝงกลิ่นอายสถาปัตยกรรมไทย ผนังภายนอกตกแต่งด้วยปูนเปลือยสีเทา หลังคาทรงปั้นหยา รอบๆบ้านบรรยากาศดีมากๆ เพราะอยู่ริมชายหาด มีความเป็นส่วนตัว ดูเงียบสงบ เหมาะแก่การวิ่งออกกำลังกาย ทั้งยังมีสนามหญ้าหน้าบ้านขนาดใหญ่สำหรับทำกิจกรรมอีกด้วย ตัวบ้านได้แบ่งออกเป็นสองอาคาร มีบ้านสองชั้นและบ้านชั้นเดียว เชื่อมต่อตรงกลางด้วยสระว่ายน้ำ ภายในบ้านยังติดกระจกให้ได้ชมวิวสวยๆข้างนอกอีกด้วย เป็นบ้านริมทะเลของซุปเปอร์สตาร์คนดังของเมืองไทย เป็นบ้านบรรยากาศดีที่หลายๆคนใฝ่ฝันเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ